ชึบมันจำได้เหรอวะถ้ากดอ๋อกด spacebar ไอ้เชี่ยไม่ใช่ละมันกระโดดไม่ได้มีเนี่ยถ้ากด spacebar เนี่ยมันเบรกเว้ยมันคือล็อกตัวขออนุญาตชาร์จแรงนะ แล้วขึ้นไปฮึบโอ้โหแทบไม่ถึง ต้อง มาด้วยความแรงเร็วแสงอะ ตรงนี้ม้วนไป แบบต่อเนื่องเลยนะเฮ้ยเลยเฮ้ยตกแม่งเอ้ยมันเราไม่สามารถมาแรงแซงทางโค้งได้นะรอบนี้เอาจริง รอบนี้แบบ เชี่ยเอ้ย เสยไป แล้วตรงนี้ ฮึบ เฮ้ยมันเฉียงขวาเฉยเลยแล้วมันเลยไง มึงทำงี้กับดอมได้ไงฮึบ ตรงนี้เราแรงเกินไปนะฮะ เราถอยมาก่อนเรามา ชึบ ไม่มีเสียงเพลงให้ด้วย เฮ้ยแม่งตกอีกอะถ้าผมพุ่งไปเลยอะได้ปะอ่ะลองนะ แบบไม่หยุดอะ แบบไม่หยุด แบบไม่หยุดมันก็